One, two.
สวัสดีครับ วันนี้ครัวสากใหญ่ Channel เรามีอะไรรับเชิญนะครับ วันนี้จะไปกินอะไรอินเตอร์ ส้มตำกับไก่ทอด เอ๊ะหน่อยเดียว เอ๊ะอันนี้ส้มตำนี่ ไก่ทอดฮับฮับนะครับ ไก่ทอดฮับฮับ ฮับฮับคงไม่ต้องอธิบายนะครับ ช่วงนี้ นี่ ส้มตำฮับฮับเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะครับ เนี่ย เพิ่งจะเลิกงานมากำลังหิวพอดีเลย เอ๊ะกินยัง กินเลยนะ อ่ะกินก่อน อ่ะ อ่ะกินเลย จะโดนหัวไหมล่ะ กินคำใหญ่ๆหรอครับ ไก่ทอดทำครับ อืม อืมกินกระดูก เอาทักกระดูกเนี่ย เอาวะ ไปหาฟิลเตอร์อ่ะ
มานี่มาแม่มาเนี่ย
จอมปวนเลย
น้องมานี่มา มาเร็ว
กินข้าวเหนียวครับ
มาตรงนี้นะครับ อืม เติมมานี่มา
หาอะไรมา
มามาอุ้มโอเค อ่ะอ่ะ
กินข้าวเหนียวนะครับ
อืม มาแล้วครับเอาข้าวเหนียวดิมีข้าวเหนียวตรงนี้ก็มีครับ ตำข้าวเหนียวข้าวเหนียว ตำแล้วข้าวเหนียวโป๊ะโป๊ะ ตำแล้วข้าวเหนียวโป๊ะโป๊ะ เออเก่ง เก่ง พริกแห้งด้วย
เผ็ดนิดหน่อยครับ
พริกแห้งด้วยลูกเอ้ย
ตำพริกแห้งครับเนี่ย
เผ็ดร้อนคอเลย แต่อร่อย อืม
อยากให้ไม่กินเหมือนกันครับยำโบเบิร์ต
แม่กิน
เอาคนเหนียวคุยเลย
อ่ะ อันเนี้ย ไก่จำจุนจี้ จะไปทะเล เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปครับ
อืมเดี๋ยวพาไปทะเลพรุ่งนี้
อืม
เออเดี๋ยวพาไปทะเลพรุ่งนี้ จะพาไปเที่ยวทะเลพรุ่งนี้ อืม อืมไปไปไป เดี๋ยวพาไปเที่ยวทะเล เออแหละดีใจ เอาเอาไก่แล้วก็ไปหาแม่ไป ไปหาแม่ไป
ให้คุณแม่กินหน่อย
อืมดูให้แม่หน่อย แล้วก็ไม่ต้องมากวนนะ
อ้าวไปแล้ว เอาแม่คุณแม่กินหน่อย
ไปให้แม่กินไป
เอามาแบ่งคุณแม่กินหน่อยตรงนี้
เอาผักไปให้แม่กินหน่อยอืมอืม
มาเอามาแบ่งคุณแม่กินหน่อยเร็ว
ไป อืมเด้อ อืมเอาผักไปให้แม่หน่อย โอ้ย
ติดพ่อ คิดถึงพ่อ คิดถึงป๊าป๊า
คลิปมันจะออกมายังไงวะเนี่ย เอาไปละเอาได้ครับ เอา
มีคนบอกให้ทำวิธีดองปู ให้ดูด้วย
มีคนบอก
ปูดองน้ำปลา
มีคนบอก
ปูดองน้ำปลากุ้งดองน้ำปลา สูตรครัวสากใหญ่
เผ็ดปะ เผ็ดนะ อืม อร่อยไหม อ๋อ
นี่ก็ควร
โอ้ยเหงื่อแตกแล้ว
เผ็ดแห้ง
เผ็ดร้อนคอเลย อืม ไม่ต้องนะมันกระดูก
ทำตามทำตาม เผ็ด เผ็ดตาม
อ๋อ เผ็ด สไปซี่สไปซี่ โอ้ยเหงื่อแตก เผ็ดนิดหน่อย อยากให้แฟนคลับมานั่งกินด้วยกันมากเลย เผ็ดจะได้แล้วครับ พริกแห้ง
พูดหน่อย
เผ็ด บอกได้คำเดียวเผ็ด นัว
อ๋อ
ไก่ทอด ปีกไก่นี่ปีกไก่ครับฮาร์ฟนะครับเนี่ย เอามา บีบข้อบนแล้วก็แบ่งครึ่ง หมักแล้วก็ทอด อร่อยมากเลย นัวเหมือนกัน มีเคล็ดลับครับ ถ้าใครอยากรู้หมักยังไงนะครับ ถามมาใต้คอมเมนต์เดี๋ยว เดี๋ยวตอบให้เลยนะครับ สูตรนี้ ปกติมันจะต่อกันอย่างนี้ ปีกใหญ่ แบ่งครึ่ง แล้วก็ไปหมัก แช่ตู้เย็นหนึ่งคืน แล้วก็มาทอด มันจะเข้าเนื้อดีมากเลย นัวด้วยปีกไก่ก็นัว เพราะเรามีสูตรเด็ด ถ้าใครอยากรู้ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าใส่อะไรบ้าง กรอบเลยครับ เอาไว้กินเล่นๆทอดกินเล่นๆก็ได้ ทอดกินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้ ข้าวเหนียวจิ้มแจ่ว น้ำปลาร้านะครับ แจ่วน้ำปลาร้าเราก็มีสูตรเหมือนกันนะครับเรายังไม่ได้ทำคลิป
ไปเจ้าข้าวเหนียวน้องกินได้ลูก
เดี๋ยวมีโอกาสจะทำคลิปให้ดู
เอาอีกไหม
ว่าแจ่วปลาร้า ที่เขาขายดีกันนักกันหนาเนี่ย
ข้าวเหนียวอีกไหม
เจอสูตรสากใหญ่เข้าไปจะเป็นยังไงครับ
เอาข้าวเหนียวให้ลูกหน่อย
ใครอยากรู้รอติดตามคลิปหน้าครับ มีหลายอย่างที่อยากทำคลิปนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
พรุ่งนี้ต้องเวฟอีกไหมไก่ เวฟปะ เวฟก่อนไป
เว็บที เปิดฝาเว็บ พรุ่งนี้ก็จะพาเด็กๆไป เที่ยวทะเลเนี่ย แต่ทอดนี่หมัก ทอดเสร็จแล้วก็ ใส่กล่องพอตอนเช้าเวฟทีหนึ่ง ไปเที่ยว เปิดกินได้เลย กินสนุก โอ้หมดไปครึ่งหนึ่งแล้ว แต่คงกินหมดนี่ก็คงไม่ไหว ไม่ไหวแน่ครับ เผ็ดได้ใจจริงๆพริกแห้ง
พริกอะไรไม่รู้ว่าเม็ดใหญ่ๆอ่ะ เผ็ดเนาะ เราใส่ไปสองอย่างด้วยแหละ ใส่ทั้งพริกแห้งทั้งพริก สด
สะเดากับส้มตำลองกินดูนะครับ เข้ากัน ขมๆเผ็ดๆมันๆ ดูสีครับ
ไปรับคุณอิ่มยัง
อินเตอร์ อินเตอร์ มาปิดกล้อง มาเร็ว มา โซเยอร์ไม่มีแล้ว มาปิดกล้องเร็วไปจะปิดกล้องแล้วเนี่ย มาปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้องเลย มาปิดกล้องหน่อยไปจะปิดกล้องแล้ว นี่ดูกล้องก่อน ปิดกล้องก่อน อินเตอร์
บ๊ายบายยังบ๊ายบายยัง
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายปิดกล้องก่อน
หาย ฝากกดไลค์กดแชร์ยัง
บ๊ายบายเอาเร็วเร็ว เดี๋ยวไปจะปิดกล้องแล้วนี่ อินเตอร์ปิดกล้องก่อน
ดูการ์ตูน
สำหรับคลิปนี้ ก็คงปิดคลิปแค่นี้นะครับไม่ไหวแล้วครับเผ็ดมาก ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครัวสากใหญ่ Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับ แฟนคลับ คนไหนที่อยากรู้สูตร อะไรนะแม่ที่บอก กุ้งแช่น้ำปลากับ
กุ้งดอง กุ้งดองน้ำปลา
กับปูดองน้ำปลา คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หรือว่าคลิปที่ กินก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ อี พี ยี่สิบเอ็ดมั้ง เดี๋ยวจะ บอกสูตรนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะทำคลิป จะทำคลิปให้ดูด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเย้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 
เย้
อ่ะ
สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ